でしょ、日本はね。
ถามว่าหนาวไหม
อ๋อ
มาญี่ปุ่นหนาวกันไหม
หนาวหนาว
ไม่
寒い。
หนาว
<laughs> えっと、東京に何泊しますか？
あの、じゅうごにちから、はい、で、今日までです。
からじゅうくまで。ありがとうございます。ほあの、ホテルに泊まってる。
そうです。はい。
うん。ホテルはどうやって予約しました？
えー予約はそれはわ、わか、わから、わからないです。
インターネットじゃなくて。
あの、多分、あの、会社から、はい、予約してもらったと思います。はい。
ありがとうございます。皆さんね、さん名様で来ています、今日。
あの、さん名様、あの、前、あの、เขตสีเขียวนี่คือเป็นเขตปลอดภัยสำหรับกรณีว่าอ่ารู้รู้อยู่แล้วคือมองปุ๊บคนข้ามเนี้ยสามารถยืนอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะข้ามไป แต่จุดจุดสีส้มตรงเนี้ยคนที่ขับรถอะจะสังเกตเลยว่าตรงเนี้ยคือมาถึงปุ๊บต้องต้องจอดก่อน เพราะว่าถ้าหากว่าขับโดยที่ว่าไม่จอดหรือว่าขับไปโดยที่ว่าไม่ได้มองจะเกิดอันตรายความปลอดภัยค่อนข้าง
อ๋อ
เออความปลอดภัยสูง
จะสูงมาก
อืมเนี่ยถ้าพี่มึงเดินข้ามไปอะทำไมไม่เดินสีส้มสีส้มเนี่ยมันจะไอ้นี่หน่อย
คือคนที่ขับรถคือเขาจะดูว่า
อืม
เขาจะดู
อ่ะตรงตรงนี้ต้องจอดก่อนนะก่อนที่จะก่อนที่จะ
อ่า
ก่อนที่จะขับออกไป
ขับผ่านไป
อ่า โอเค
ให้เห็นได้ชัด
อันนี้ก็จะเป็นแบบก็สลับกันไปใช่ไหมโอเคเราพักตรงนี้ได้สีเขียวแล้วเราก็เดิน
แต่อย่าสุ่มสี่สุ่มห้าข้ามเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ข้ามอะไรซีซัว
อืม อืม แล้วทำไมไอ้นี่มันต่างกันนะไอ้นี่เป็นสีขาว
ไหน
อ่านี่สีขาวแล้วก็สีเทาธรรมดาแต่นี่เป็นสีแดงเนี่ยเห็นไหม
อ๋ออันนี้สำหรับรถบัสค่ะสำหรับรถบัสแต่ว่าคนไปก็มีมั่ว
มาคุณ
<laughs> ที่ที่เข้าไปจอดแต่บังเอิญไม่ไม่มีรถบัส
อ๋อ
จอดก็
เอ้าแล้วเนี่ยเห็นมีสีเหลืองสี
สีเหลืองนี่คือเห็นนะป้าย
รถบรรทุก
อ๋อรถบัส
อ๋ออันนี้ก็มาลักไก่อีก
อืม
ก็แต่รถมันยี่ห้ออะไรวะเนี่ยมันบ้าไปแล้วอะ ฮะ ดู แปลกดี
ก็
อ๋อ
ตอนเวลาเนี้ยรถบัสจะไม่ค่อยมีมันจะมีกลางคืนประมาณสี่ทุ่มพอพอรถบัสจะมาจอดช่วงนี้แต่ว่าส่วนใหญ่รถ
อืม อืม
รถรถที่เป็นรถเก๋งจะเข้าไม่สามารถเข้ามาจอดได้เพราะรู้ว่าจะเป็นที่จอดของรถบัส
อืม อันนี้คืออะไรเนี่ยตัวหนังสือเนี่ย
อ๋อคือ อ่าคือเส้นเมนนะที่ว่าจะอ่าที่จะออกไป ที่ที่จะออกไป ทางด่วน
อ๋อ
อืมคนที่จะกลับอะนะ
อ๋อ
นี่คือเส้นเมนคงเซ
ดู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 
อันนี้ก็คง
นะเขามาคุยงานแล้วดูมันดูมันไปทำอะไรอ่ะ คือมันไม่เข้าห้องน้ำมันก็จะอยู่อย่างเนี้ย คือแบบเหมือนตะปูใส่กระด้งอ่ะแล้วแบบว่าจะซื้อของทีนะโอ้โหตัดสินใจแบบเยอะมากอ่ะ
ยากเหรอ
มันยากมันยากไม่รู้จะอะไรจนแบบพี่เขาบอกว่าถ้ามึงไม่ซื้อกูจะต่อยมึงแล้ว <laughs> ดูดูมึงยังด่าอยู่ ว่าไงคันนี้ มึงเอาแน่เปล่า
ชอบอ่ะ
อ่าชอบแล้วว่าไง
ลองแล้วอันนี้ที่บ้านเป็นเอส
อ่า ก็คันนี้เลยใช่ไหมที่ลอง
เดียวเลยครับชอบเลย
อืม ก็เอาสักคันนี้มาขี่ด้วยกัน
มากครับ
อืม
ห้าแสนเองครับนี้
เหรอ
ห้าแสน
เข้ากันนี้เห็นป้ายนี่ไหมคะ
บ้านมอไซค์
ป้ายมอเตอร์ไซค์นี่คือเป็นที่ จะเป็นที่จอดจอดของมอเตอร์ไซค์
มอไซค์
อืม
นะ
เนี่ยครับ
ทีนี้พ่อให้ความสำคัญ
นี้ แต่ว่านี้คือลักไก่
รักไก่
อ่า เออรถของผู้พิการ
ที่ว่าเออเป็น แถบสีฟ้าจะเป็นอ่า
เราวิ่งมาเสริมด้วย
อ่าโอเค
ก็โอเคครับมื้อมื้อมื้อนี้ก็น่าจะอร่อยอร่อย
ต้องการเผ็ดต้องการเผ็ด อืม
ครับผมก็เดี๋ยวรอกุ้งมาก็จะได้กินพร้อมกันครับครับ
อืม
มาพอดีเลย
ไปเห็นตู้กดน้ำยัง
เห็นแล้ว ฟรีนะกดน้ำก็เท่มากเลย
เออมีทั้งน้ำน้ำเย็นน้ำน้ำร้อนแล้วก็ชาร้อน
น้ำร้อน ชาเขียว
กุ้งแล้วทำไมมันช้อนมันเป็นอย่างเงี้ย
เออก็ให้ซดน้ำ
เออช้อนที่นี่เขาจะไม่มีช้อนนะเขาจะเหมือนทัพพีอะนะ
นี่เหมือนกระบวยกระบวย
เขากินตะเกียบกับตะกระบวยฮะ
นี่แหละอร่อย
อ่ะลองดู
อ่ะโอเคเรากินกันนะ
อ่ะ เรากินกันได้ละอ่ะแบนอ่ะ
โอเค
อิตาดากิมา
อ่า
อะไร
<laughs>
เอา
เรากินเรากินข้าวเรากินข้าว
อ่ะเราลองกินข้าวกันดูนะฮะโอเค
นี่
นะ เขาบอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย แล้วเขาบอกว่าไอ้ที่ว่าแห่มังกรแห่สิงโตอะไรที่แบบว่าที่เจ๋งๆแล้วเนี่ย ต้องแพ้ที่นี่ที่นี่แบบใหญ่ที่สุดแล้วก็มีคนอยู่เยอะแล้วก็ วิถีชีวิตก็จะเป็นเหมือนกับคนจีนทั่วไปนะครับก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเดินชมกันดูนะครับ แบนแบน <laughs>
นี่ไง
ใช่เหรอไม่แล้วมันเป็นสีดำหรือเปล่า
นี่ไง ที่อยากได้ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ป่าวะ
ลองดู
ก็วันนี้ก็ถือว่าได้พาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะที่เมื่อกี้อ่ะ
อ่าเราไปกันไหนมาบ้างนะ
เออ ไปไปไอซันซิโร่เกี่ยวกับเมืองดินแดนแห่งคิตตี้
อ๋อไป คิตตี้นะคิดเมืองคิตตี้แล้วก็ได้
อ่า แล้วก็ไปตรง rest area
อ่าไปที่อ่าจุดแวะชมอ่าจุดแวะ
พักรถ
สำหรับพักรถนะคะแล้วก็มาได้มาที่ที่สุดท้ายก็คือที่อ่าไชน่าทาวน์ของที่โยโกฮาม่าถือว่าที่นี่ใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับที่ญี่ปุ่นนะหรือเห็นที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลก
อืม ไชน่าทาวน์ อืม
ครับ
นะถือว่าก็โอเคสนุกด้วยได้เที่ยวด้วยได้มากับเพื่อนๆด้วยฟรีด้วย
ใช่ <laughs> ก็จริงๆอยากจะให้อยู่ต่อนะจะให้เที่ยวเอ่อที่โตเกียวแต่ด้วยความ
<laughs> อืม
อืม
ว่ากุ้งเขามีภารกิจที่ต้องรีบกลับไปทำธุระที่บ้านก็เลยว่าเราก็จะถือโอกาสตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะให้ เอ่อกุ้งได้อธิบายเรื่องเอ่อความเป็นอยู่ณที่นี้แล้วก็มีอะไรฝากบอกกับเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวให้ให้แบรนด์ลองสัมภาษณ์ดีกว่า
<laughs>
ฮะแบนว่าไงบ้าง
แล้วแต่
もしもし
แล้วตอนนี้กุ้งกุ้งจะกลับไหนนะ
จะกลับโอซาก้า
เมือง โอซาก้าเดี๋ยวเพื่อนจะกลับโอซาก้าแล้วครับต้องส่ง
ค่ะ
อืม
เพื่อนกลับนั่งรถไฟด่วน
ครับ
นั่งรถไฟเลย
แล้วโหเมื่อเช้าก็ด้วยความว่าเป็นอุเทนถวายอะนะเห็นมาเมื่อเช้า
ก็เลยมา อืม
ออกมาตีสี่มาถึงนี่โอ้ใช้เวลาตั้งเท่าไหร่ตั้ง
เกือบสามชั่วโมง
สองชั่วโมง
เออสามชั่วโมงเพื่อมาหาเพื่อนแค่เพื่อนดีๆอย่างพวกเรานี่กี่ชั่วโมง
นะ
ก็ห้าหกชั่วโมง
ห้าหกชั่วโมง
อ่าชั่วโมงนะ
ได้เจอกัน ยินดีดีใจ
ดีใจมากวันนี้พวกเพื่อนๆหกสิบห้าทั่วไทยภาคพิเศษก็ได้มาถึงจุดที่เราทำสำเร็จแล้วมาเจอเพื่อนแล้วก็มาสัมภาษณ์กันว่าเออทำงานอะไรบ้างอ่ะแบรนด์มีอะไรฝากถามเนี่ย
ครับ อยู่ญี่ปุ่นก็ขอให้เพื่อนมีความสุขสมหวังทุกๆ
ค่ะ
อ่า
เรื่อง
อ่
อืม
ทุกๆประการ
า อืม
แล้วก็ มีอะไรก็ติดต่อเพื่อนที่เมืองไทย
ได้ถ้าหากมี
อืม
โอเค
ข่าวดีไวๆปีนี้ปีหน้าหรือปีต่อไปก็ยังต้องรอติดตามกันอีกทีถ้าหากว่ามีข่าวดีจะรีบบอกเพื่อนๆว่ารีบฮัลโหลมาอวยอวยพร
<laughs> เออ เออมาไวๆไม่ใช่ว่าเหมาเหมาเครื่องมา
<laughs> มากัน
<laughs> บอกแฟนได้เหมาเครื่องมาเลยนะเออแล้ว
โอเค
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเออลอง
งั้น
อืม
ก็ฝากอะไรถึงเพื่อนเพื่อนหก
ต้องฝากบอกอะไรกับเพื่อนทุกคน
ก็
สิบห้า
เออหกสิบห้า
หน่อย
ขอบคุณมากๆนะคิดถึงเพื่อนทุกๆคนก็ยังไงก็เราก็ไม่ทิ้งกันนะขอบคุณมากที่ยังมีอ่ามีข้อความที่ส่งมาถึงนะก็ดีใจมากๆอืมก็
อืม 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 อืม
เอาไว้มีโอกาสใครที่อยากจะมาที่ญี่ปุ่นก็ขอให้บอกนะที่มาที่โอซาก้าก็ขอให้โทรบอกหรือเมลหากันก็ได้อะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอืม
ก็พาเที่ยวเต็มที่
อืม
นะ
โดยที่ที่เฉพาะที่โอซาก้า
ใช่ตอนนี้อยู่โอซาก้าแล้วขอให้บอกจะจะจะไปไหนเดี๋ยวจะพาไป
อืม แน่นอน
อยากจะกินอะไรเดี๋ยวจะพาไปกิน
ใช่ถ้าเกิดเรารู้เราจะตามไปดู
อืม
นะ
<laughs> ไม่งั้นเราจะคุยกับคนอื่นก็ไม่รู้เรื่องนะ
ขอบคุณกุ้งมากที่มามามาไกลเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่
หกร้อยกิโล
ครับ
มาหาเรา
มาหาพวกเรา
แต่คนที่ไกลกว่าก็คือมี่กับแบนนะก็ขอบคุณมากก็อุตส่าห์มาถึงที่นี่อีกอย่างก็ดีใจด้วยและอีกอย่างยินดีแสดงความยินดีกับงานชิ้นนี้ด้วยก็ขอให้เพื่อนก้าวหน้าแล้วก็เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น
อืม อืม ครับ
นะ
ครับ
ผมโอ้ขอบคุณมากเลย
ค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนแบบมีความสุขความเจริญแล้วก็อ่าร่างกายแข็งแรงนะ
ครับ
อืม
ดีครับโอ้ขอบคุณมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
อืม
โอเค bye bye
ครับ
บ๊ายบาย
<laughs> bye bye โอเคเดี๋ยวขอไปจบที่หมายเลข
ก็เราส่งเพื่อน กลับ
ก็เราก็ทำหกสิบห้าทั่วไทยก็ทำภารกิจได้เสร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับหกสิบห้าทั่วไทยก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว
บ้าน โอเค
แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปเมืองไทย
ท้ายรายการที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับเรามาทำที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเมืองไทยแล้วก็เราเชื่อว่าที่แห่งนี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ยังอยู่แต่ละที่แต่ละที่และเราก็จะตามให้ครบทุกคนนะครับของรุ่นหกสิบห้าในรายการหกสิบห้าทั่วไทยและผมเชื่อว่าทุกที่ที่ผมตามหาเพื่อนก็จะเป็นดินแดนพระอาทิตย์ไม่ตกดินอย่างเช่นตอนนี้ครับให้ทุกดูบรรยากาศ ที่เรากำลังจะเดินทางกลับ
สุดยอดมากครับ ญี่ปุ่น แล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันที่เมืองไทย
ครับผม
เพื่อนๆ หกสิบห้า อีกหลายๆคนรอไว้ครับ เดี๋ยวเราจะไปหา
ครับ แน่นอนแล้วเราจะเดินต่อไปครับ
โอเค ครับ
จบด้วยที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วกันนะครับของที่ญี่ปุ่น กับเครื่องบินที่เรากำลังจะเดินทางกลับ
Shake off another failing attempt to put it all to bed. I got used to it. You know why I'm taking offense to everything you said. And it's a perfect fit. And I don't ever seem to learn that stating my case won't make a dent. And we can twist each other's words till something resembles discontent. 'Cause I'm whatever you say I am, whatever you say I am.